สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะมื้อนี้แอดมินกะจะมาสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่19นะคะตรงกับวันจันทร์นะคะ ว่าเลขเด่นเลขวิ่งของแต่ละเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ จะมาแนวทางใดนะคะเลขกำลังวันนะคะ สถิติหวยออกนะคะวันจันทร์ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินกะ จะเอาตัวเลข เด็ดๆนะคะสรุป มาฝากมาตอนนะคะท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เฮาก็จะ ว่าเลขเด่นของแต่ละเซียนเนาะนะคะท่านผู้ชมจะมาชนกัน ตัวใดนะคะ เฮา นะคะท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งสูตรนะคะ แก่งหดเนาะ นะคะท่านผู้ชมเฮาก็มาตามต่อนะคะอัน ไอ ต่อเลยนะคะสำหรับสรุปโค้งสุดท้ายนะคะในงวดวันที่ 19นะคะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเลขของแต่ละเซียนนะคะมาชนกันที่เลข4เนาะนะคะท่านผู้ชม เด่นวิ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดกำลังวันนะคะผู้ชมกับมาชนกับสูตรนะคะ นี่ตัวเลขนะคะ เลข6บ่นะ79นะคะ ส่วนเด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมเนาะเด่นที่เลข4นะคะ เด่นเลข4นะคะรองที่เลข9นะคะ เด่น4รองเก้าเนาะ นี่นะคะสำหรับ แนวทางนะคะในงวดวันที่19เนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะ46นะคะ67ก็ต้องเอานะคะเพราะว่าบ่มีในนี้ก็ต้องเอาตามสูตรนะคะ ส่วนเลขชนนะคะเด่น4รอง7เนาะมี4มี7มี9มี1นะคะสำหรับแนวทางเลขเรียนสำหรับวันจันทร์นะคะ จะมาบ่เนาะนะคะท่านผู้ชมเขาก็ รุ่นต่อนะคะเด่น4นะคะเด่น4รอง9นะคะ เด่นสุดๆก็มีเลข4นะคะก็เลข9นี่นะคะ มี6คู่เด่นนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดสรุปอันโค้งสุดท้ายนะคะไม่เลขว่าหลายตัวนะคะเพราะว่าอัน เอาเลขเด่นของแต่ละเซียนนะคะเลข มาจับคู่กันนะคะแล้วก็เลขกำลังวันนะคะสำหรับเลขแลนกำลังวันนี่แอดมินวิเคราะห์มานี่ เก่านะคะส่วนหลังๆมานี่มีเก่ากับเก่ากับ8เนาะ นะคะแต่ว่าอันนี้แอดมินบ่ได้มี8นะคะเอา7จับตามสูตรไปเลยนะคะเด่น ยันสำหรับของเซียนใบเด่น7รอง4อันนี้ก็เด่น5รอง9นะคะท่านผู้ชมน้องแอดก็เด่น4อ่ะ ขอฝากให้เป็นแนวทาง19เนาะนะคะ79นะคะ41ทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมเนาะ กับเด่นสุดๆก็มี อัน41นะคะ19 46นะคะ อัน3มี6คู่เด่นแต่ว่าเด่นสุดๆก็มี4 46นะคะ49โอ้46 19 41นะคะ3คู่เด่นเนาะอันนี้ก็เป็นตัวรองเนี่ยนะคะ แต่ว่าส่วนมากเลขแอดจะว่าขึ้นแต้มลงแต้มเด้อแต่เก่าแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เลขส่วนสำหรับเลขอันทางเที่ยวของวันจันทร์นี่ก็คือช่วงนี้เลขเก่ามานะคะท่านผู้ชมเก่าอันนี้เป็นวิเคราะห์หวยนะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งฟังโอ้บอกผิด ก็คือเก่านะคะเก่าช่วงนี้มาบ่อยนะคะ เก่ากับ1นะคะนี่เก่ากับ1อันนี้แต่ว่าเลข4นี่เฮาเอาตามอันนี้ของเซียนนะคะ4 4 7บ่ได้จับเด้อนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อสิเป็น47บ่บัดทีนี้คือเป็นจังซั่น บ่ได้จับ47ด้วยอ่ะ นี่ล่ะเอา 46 1941นะคะ3 4 6 6 7 9 4 1 9 7 9 4 1นะคะ6คู่เด่นเนาะนะคะ เด่นสุดๆก็มี46 19 41นะคะก็ตัวคุณผู้ชมชื่นชอบเอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับสรุปหวยโค้งสุดท้ายของแต่ละเซียนมาชนกันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนมากนี่แม่นเลขเซียนมาชนนี่แอดมินไปวิเคราะห์ย้อนหลังเลขกำลังวันนะสถิติหวยสำหรับวันจันทร์ทางเที่ยวเข่าดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้แอดมินก็ว่า อันทางเบิ่นของเพิ่นเบิ่น44กับเก่าๆจักสิเบิ่นบ่เบิ่นนะคะอันนี้เป็นตัวกันไว้สำหรับเลขเบิ่นเนาะ เอา641นะคะแล้วก็61 619นะคะ อันนี้ชุด3ตัวเนาะ นี่ค่ะ ชัด อันนี้3ตัวนะคะ641 619นะคะงวดนี้เด่น4ร่องเก้านะคะอัน ว่าเลขเก่าจะเรียนบ่นะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่19นะคะตรงกับวันจันทร์นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้แอดมินก็ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมก็วิเคราะห์พิจารณาคัดกรองมึงดีๆซะก่อนเด้อท่านผู้ชมนะคะก่อนจะลงทุนก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะแต่ว่าเลขสำหรับแนวทางวันจันทร์นะคะ9 9 9 กับ4นะคะ เด่นวิ่งนะคะวิ่ง4เนี่ย รอง9นะคะ3ตัวนะคะ6 6 4 1นะคะ6 4 1 6 1 9นี่6 1 9นี่เด่นนะคะตัวเด่น ย้อนไปท่านผู้ชม อัน9 1 9 4 9 8 6พี่แต่6กับ9 2 5 9นะคะสำหรับแนวทางวันจันทร์เนาะ ก็แต่ท่านก็เอาไปแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางสักก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับโค้งสุดท้ายของเด็กเด่นของแต่ละเซียนของเซียนใบนะคะสูตรตำอิดพอเฮงนะคะ ว่าแนวทางในงวดวันที่ วันจันทร์นี่นะคะ เลขเด่นสุดๆก็คือเลขเก่าเด้อนะคะท่านผู้ชมเด่น4รอง9นะคะ แต่ว่า47 41 17บ่ได้จับนะคะท่านผู้ชมจับตั้งแต่41นะคะ94นะคะ แต่ว่าเด่นสุดๆมี19 46 41 3คู่เด่นนะคะที่แอดมินวงกลมไว้ อันนี้ก็เป็นตัวรองนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไปพิจารณาคัดกรองนะคะ มีเขามีหลุดเด้อนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อก็ได้แอดมินก็ ไปวิเคราะห์หวยมาก็ไป หาเลขเด่นมาให้กันนะท่านผู้ชมเลขเด่นของเซียน แต่ละเซียนแต่บางงวดนี้แอดมินมั่นใจนะคะ เด่น4รองเก้านะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับแนวทางนะคะ อ่ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ